สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอฉวางนะคะ อยู่กันที่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกันละหมู่ที่ 6ตำบลไม้เรียงค่ะ เพื่อติดตามการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะคะรวมถึงเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคณะกรรมการและก็สมาชิกนะคะ ว่ากลุ่มมีการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรฤทัยเลิศไกลค่ะ ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกันละค่ะ และก็ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนค่ะ พร้อมด้วยคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ทั้งหมด 15 ท่านค่ะ ที่เรามาทำงานประจำนะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการคนเราก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนแรกก็ในส่วนของคณะกรรมการ คณะกรรมการเนี่ยคือทุกคนเราจะยึดหลักตามคุณธรรม 5 ประการนะคะ คือเรามีความซื่อสัตย์เสียสละรับผิดชอบ มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และก็มีความไว้วางใจกันนะคะ
ในส่วนของสมาชิกนะคะ ถ้าว่าสมาชิกผิดนัดผิดสัญญา หรือว่าส่งเงินไม่ตรงเราก็มีค่าปรับนะคะ ในส่วนของเงินสัจจะเราก็ปรับร้อยละ 20 บาทนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนี่มาจากที่ประชุมใหญ่สามัญทุกปีเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเงินกู้เราก็จะปรับเป็นร้อยละ 2 บาทของเงินต้นคงเหลือค่ะ ก็ขณะนี้ก็ลูกหนี้เรา 100%ค่ะ ไม่มีคนที่ว่าผิดนัดผิดสัญญาเลยค่ะ
ตอนนี้มีสมาชิกของกลุ่มอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
209 คนค่ะ
เป็นมีลูกหนี้เสียไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
หมายถึงว่าสมาชิกเนี่ยกู้แล้วก็ส่งเงินตรง
ตรงตามเวลาทุกคนเลยค่ะ
นะคะ แล้วก็
100%
100% นะคะ
แล้วก็สัจจะเราก็คือขอบอกเลยนะคะว่าเงินทุกก้อนทุกส่วนจะอยู่ในธนาคารหมดค่ะ จะไม่อยู่ในมือคณะกรรมการเลย เพราะว่าพอวันที่ 10แล้วก็รุ่งอีกวันก็เป็นวันที่ 11แต่ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเป็นวันจันทร์เราจะพาเข้าธนาคารหมดค่ะเรื่องจัดการกลุ่มนะคะ เราก็มีระเบียบเป็นปัจจุบันเลยค่ะ เราก็ทุกอย่างเราก็ปรับเปลี่ยนกันจากที่ประชุมใหญ่หมดค่ะ คือการทำงานของเราเนี่ยเราได้จากที่ประชุมใหญ่หมดทุกอย่างเลยค่ะ
กรรมการไม่มีคิดเองทำเอง
ไม่มีคิดเองทำเองค่ะเรื่องของความเสี่ยงเราก็เวลาสมาชิกมากู้เราก็จะกลุ่มจะหักไว้5%นะคะในเรื่องของความเสี่ยงก็5%ของยอดกู้นะคะ5%ของยอดกู้เราก็บอกจากที่ประชุมเลยว่าความเสี่ยงนี้ที่เราหักไว้ถ้าคุณส่งหมดเราก็จะโอนเข้าบัญชีให้ค่ะ
ที่ประชุม
แต่ถ้าคุณกู้แล้วไม่ส่งเราก็จะเอาเงินตัวนี้แหละไปดำเนินคดีค่ะ16 ล้านเศษค่ะ
ใน 16 ล้านเศษเนี่ยค่ะเราแบ่งไปในการลงทุนอย่างไรหรือสะสมเก็บไว้อย่างไร
เราก็ไว้ในบัญชีค่ะ แล้วก็
นะคะมีบัญชีหลายเล่มเลย
ค่ะค่ะบัญชีหลายเล่มเราจะแยกหมดเลยค่ะ
ที่ขอนิดนึงค่ะเรื่องกิจกรรมส่งเสริมสมาชิกนะคะส่งเสริมสมาชิกให้ทำกิจกรรมนอกเหนือจากเงินกู้เนี่ยค่ะทำอะไรบ้าง
เราส่งเสริมในเรื่องของกลุ่มอาชีพตอนนี้เราก็มีการผลิตเครื่องแกงด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มเครื่องแกงก็มาเป็นสมาชิกของกลุ่มเราด้วยแล้ว
สวัสดิการของกลุ่มเราก็มีช่วยตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายเด็กเกิดใหม่ที่พ่อแม่ของเขาเป็นสมาชิกของกลุ่มเรา เด็กเกิดใหม่เนี่ยเราก็จะให้ของขวัญ500 บาท แต่เด็กคนที่เกิดนั้นต้องมาเป็นสมาชิกของเราด้วย แก่เราก็จะมีสวัสดิการเกี่ยวกับไปเยี่ยมผู้สูงอายุในหมู่บ้านของเราเป็นบางโอกาส ส่วนเจ็บคนไข้คนเจ็บนี่เราก็ไปเยี่ยมเป็นบางโอกาสถ้าเขาแจ้งมา ลูกหลานเขาเป็นสมาชิกเขาก็แจ้งมา เราก็หาของขวัญไปให้ ทีนี้เวลาเสียชีวิตมอบเงินสวัสดิการให้ 5,000 บาท แล้วก็พวงหรีดหนึ่งพวง ถ้าเขาเป็นสมาชิกด้วย เราก็ไปมอบในงานเสียชีวิตของเขาค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีเครือข่ายที่ว่ามีมทรนครศรีธรรมราชมีทั้งไสใหญ่กับทุ่งใหญ่นะคะเขาก็เข้ามาศึกษาในเรื่องของเราทำแพคเกจจิ้งของเครื่องแกงอะค่ะเราก็ให้ความรู้กับนักศึกษาก็การถ่ายทอดในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์นะคะ เราก็มีหลายหลายกลุ่มอะค่ะที่เขาเข้ามาถามว่าเออเราทำยังไงที่ว่าเราได้อยู่มาได้จนถึงบัดนี้ทำไมไม่มีลูกหนี้เสียอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรามาพูดคุยกับสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกันละกันต่อนะคะ คุณลุงเจริญพรดิตนะคะว่าในเมื่อมาเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์แล้วนะคะ เกิดผลดีกับครอบครัวของคุณลุงอย่างไรคะ
หลังจากที่ผมเป็นสมาชิก
ค่ะ
นะครับ ไปกู้เงินซื้อที่ซื้อทางก็ได้สองแปลง
ตอนนี้ได้ที่มาสองแปลงแล้วนะคะจากกลุ่มออมทรัพย์นะคะ
ครับ
อันนี้จำนวน8ไร่
ครับจำนวน8ไร่
มีบอก นะคะคุณลุงได้คำแนะนำสมาชิกนะคะเพื่อการกู้ยืมเงินอย่างไรบ้างคะ
ไอการกู้ของเรื่องสะสมเกี่ยวกับออมทรัพย์มันมีประโยชน์พูดง่ายๆว่าเรามีแหล่งเงินที่จะไปยืมมาให้นะครับ ไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบ
แล้วเวลาส่งคืนนี่เราส่งยังไงคะ
ตามสัญญาคือ 2,000 แต่ส่วนมากจะส่งเกินนะครับ 3,000
3,000
5,000 เป็นหมื่นความจริงมันต้องปีกว่าถึงจะส่งหมด
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ถึงปีผมส่งใน100,000นะครับยังเหลืออยู่20,000
20,000 เหลือ20,000นะคะก็คือจะหมดก่อนสัญญานะคะ
ครับ เหลือ
ก็คือสมาชิกจะมีวินัยนะคะแล้วก็รับผิดชอบนะคะ
ครับ
มีเงินมากก็มาจ่ายมากนะคะ ถ้ามีไม่มากก็จ่ายตามสัญญานะคะ แต่ไม่เคยน้อยกว่าสัญญานะคะ